Blog สำหรับผู้ที่ชื่นชอบมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นมวยปล้ำ WWE AEW New Japan Pro Wrestling หรือแวดวงข่าวสารเบื้องหน้าเบื้องหลังของวงการมวยปล้ำทั้งหมดนี้เรามีให้คุณหมดใน Blog นี้ Blog เดียว ถ้าชื่นชอบมวยปล้ำแล้วก็ไม่ควรพลาด สนใจเข้าร่วมกลุ่มคลิกลิงก์ที่อยู่ในใต้คลิปนี้ได้เลย นักมวยปล้ำอาชีพทั่วโลกนับพันนับหมื่นคน แน่นอนว่าทุกคนต้องมี character ประจำตัวของแต่ละคน บางคนก็มี character ที่น่าจดจำบางคนก็ไม่น่าจดจำหรือบางคนก็มีการใช้ character ของนักมวยปล้ำคนอื่นเอามาใช้กับตัวเองก็มี แต่จะมีนักมวยปล้ำอยู่คนหนึ่งที่มี character ที่โดดเด่นมาก เป็น character ที่ไม่มีใครเลียนแบบเขาได้ เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ โดยนักมวยปล้ำคนนี้มีชื่อว่า Zach Gowen มองดูเผินๆแล้วเขาดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ถ้าผมจะบอกว่าเขาผู้นี้คือผู้พิการทางขา แต่สามารถเป็นนักมวยปล้ำได้ เรื่องราวของชายคนนี้จะเป็นอย่างไร มาติดตามกันครับ Zach Gowen คือใคร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักนักมวยปล้ำคนนี้กันก่อน Zach Gowen มีชื่อจริงว่าแซคชาลีมาร์คโกเวน เกิดวันที่ 30 มีนาคม ปี 1983 เป็นชาวอเมริกัน ปัจจุบันอายุ 38 ปี เขามีความสูง 180 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม เริ่มเป็นนักมวยปล้ำตั้งแต่ปี 2002 เดิมทีนั้น Zach Gowen ไม่ได้พิการตั้งแต่เกิด แต่ทว่าในวัยเด็กนั้น เขาได้ตรวจพบว่าเขานั้นเป็นโรคมะเร็ง แพทย์ที่รักษาเขาบอกว่าทางเดียวที่จะรักษาโรคนี้ได้ก็คือ ต้องตัดขาเท่านั้น Zach Gowen ต้องถูกตัดขาและกลายเป็นคนพิการไปตั้งแต่ยังเด็ก ลองนึกสภาพเด็กน้อยคนหนึ่งที่เสียขาไปตั้งแต่ตอนจำความได้ แน่นอนว่าใครที่เสียขาหรืออวัยวะอื่นๆโดนแบบนี้คงทำใจได้ยากมากๆ ตอนนั้นเขาได้กำลังใจที่ทำให้เขาเดินหน้าต่อไป นั่นก็คือการได้ดูมวยปล้ำอาชีพ แซคได้ดูมวยปล้ำในช่วงที่เขารักษาตัว กาลเวลาผ่านไปทำให้เขาซึมซับมวยปล้ำมากขึ้น มากขึ้น จากความชอบกลายเป็นความรักในอาชีพนี้ เขามีชอนไมเคิลส์และเรย์มิสเตริโอเป็นนักมวยปล้ำในดวงใจ และเมื่อร่างกายเขากลับมาเป็นปกติแล้ว และเขาเข้าสู่วัยที่จะพอดูแลตัวเองได้ทำให้ Zach Gowen จึงตัดสินใจจะเป็นนักมวยปล้ำเดินตามรอยนักมวยปล้ำทั้งสอง เขาเริ่มฝึกมวยปล้ำตั้งแต่ช่วงปี 2002 และก็ตะลอนไปปล้ำในมวยปล้ำค่ายเล็กๆต่างๆ จนฝีมือได้ไปเตะตา TNA เข้า ทางสมาคม TNA หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Impact Wrestling ในปัจจุบัน ได้สนใจและได้ทาบทามแซคให้เข้ามาทำงานด้วยกัน แต่ทางสมาคม TNA ต้องพลาดไป สาเหตุเพราะว่ามีคนได้แนะนำตัวแซคให้ไปปล้ำในสมาคม WWE เพราะว่าทางสมาคมนั้นเห็นแววแซคและดูตัวของแซคนั้นมี character ที่โดดเด่นมากๆ แน่นอนว่าสมาคมมวยปล้ำเบอร์หนึ่งใครๆก็อยากทำงานด้วย Zach Gowen ได้เข้ามาทำงานร่วมกับ WWE ในช่วงกลางปี 2003 ในค่าย SmackDown และการมาที่ WWE ก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาเพิ่มมากขึ้น ทั่วโลกเริ่มรู้จักนักมวยปล้ำคนนี้ คนที่มีขาเพียงแค่ข้างเดียว แต่ก็สามารถปล้ำได้ สู้กับนักมวยปล้ำได้ มันน่าเหลือเชื่อมากๆในยุคนั้น แน่นอนในยุคปัจจุบันมันก็น่าเหลือเชื่อมากๆเช่นกัน แต่ขึ้นชื่อว่า World Wrestling Entertainment แน่นอนว่าสมาคม WWE ขึ้นชื่อเนื้อเรื่องเป็นหลักและการปล้ำเป็นรอง WWE ใช้จุดขายของแซกมาเป็นจุดดึงดูดให้ผู้ชมสนใจมากขึ้น แน่นอนสิ่งนี้มันคือการบูลลี่ในสภาพร่างกายของคน แต่ว่าสมัยนั้นไม่ค่อยมีคำจำกัดความคำว่าบูลลี่มากเท่าสมัยนี้ ทำให้ผู้คนในสมัยเกือบ 20 ปีที่แล้วต่างไม่ได้รู้สึกอะไร ผู้ชมแค่สนใจเพียงแค่ว่านักมวยปล้ำขาเดียวคนนี้เขาจะปล้ำยังไง และจะชนะนักมวยปล้ำตัวใหญ่ได้ไหม แต่ทว่ามันก็มีอีกเสียงหนึ่งของผู้ชมที่รู้สึกสงสาร ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในภายหลังนะครับ เนื่องด้วยศักยภาพในร่างกายของเขาจะพัฒนาได้ช้ากว่าคนอื่น นั่นทำให้ WWE หลังจากที่ใช้เขาผู้นี้เพื่อเป็นตัวเรียกความสงสาร และเรียกความสนใจจากคนดู เมื่อความสามารถของ Zach Gowen ไม่พัฒนาเท่าที่ควร บวกกับบทบาทในตัวเขานั้นก็เริ่มตันแล้ว ก็ทำให้สมาคมเริ่มลอยแพและแน่นอนเพียงแค่1ปีเท่านั้น สมาคมก็ยกเลิกสัญญา Zach Gowen ไปอย่างน่าเสียดาย แต่1ปีต่อมา TNA ยังเห็นถึงความสามารถและ character ที่โดดเด่นของแซกนั่นก็ทำให้ TNA ได้ทาบทามให้ Zach Gowen มาทำงานให้กับสมาคม TNA Zach Gowen ได้ทำงานให้กับ TNA อยู่ 2 ปี ปี 2004 ถึงปี 2006 และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ออกมาปล้ำให้กับสมาคมอินดี้จากวันนั้นจนถึงทุกวันนี้ เรามาดูเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้จักชายคนนี้กันหน่อยนะครับ ตอนที่ Zach Gowen เริ่มมาทำงานให้กับ WWE ได้ไม่นานนัก ก็มีเนื้อเรื่องกับวินส์แม็กแมนเลย แน่นอนว่าป่าวิสในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้านายที่แสบสุดๆ การมาของ Zach Gowen ก็โดนอำนาจมืดของท่านประธานคนนี้ทันที มิสเตอร์แม็กแมนได้แกล้งบวกกับได้เล่นงาน Zach Gowen มากมาย แต่ก็โชคดีที่มีนักปล้ำอย่างฮัลค์โฮแกนคอยมาช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆ ซึ่งจะบอกว่าการได้มีเนื้อเรื่องกับวินส์แม็กแมนก็ทำให้โลกได้รู้จักนักมวยปล้ำคนนี้มากขึ้น เหตุการณ์ต่อมาก็ยังคงอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับเนื้อเรื่องที่ Zach Gowen ที่ไปบาดหมางกับวินส์แม็กแมน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศึก SmackDown เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2003 สเตฟานีได้จับคู่กับ Zach Gowen เพื่อเจอกับบิ๊กโชถึงแม้ว่าจะมีคนมากกว่า แต่คู่ต่อสู้ก็คือบิ๊กโชอะไรมันก็ดูยากไปหมด โดยตลอดทั้งแมตช์ Zach Gowen โดนยำเละเทะ แต่ก็สู้สุดใจขาด แต่ก็ต้านทานความแกร่งของบิ๊กโชไม่ได้ แต่โชคยังดีในตอนนั้นที่เคิร์ตแองเกิลและ brock lesnar ได้วิ่งออกมาช่วย Zach Gowen และสเตฟานีเอาไว้ได้ทัน เหตุการณ์สุดท้ายนี้เกิดขึ้นในวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2003 เป็นช่วงที่ brock lesnar ได้พลิกบทบาทจากพระเอกกลายมาเป็นวายร้ายของสมาคม บล็อกทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนกลับมาครองแชมป์โลกได้อีกครั้ง บล็อกใช้วิธีเข้าหาวินส์แม็กแมนชายผู้ที่มีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้ วินส์ที่ตอนนั้นยังมีเรื่องบาดหมางกับ Zach Gowen ก็เลยสั่งให้บล็อกไปเล่นงานแซกในเวทีแน่นอนว่าคนอย่างแซกจะเอาอะไรไปสู้กับนักมวยปล้ำผู้แทบจะไร้เทียมทานผู้นี้ได้ ตลอดทั้งแมตช์บล็อกไล่กระทืบแซกจนหมดสภาพ และบล็อกก็ยังเล่นงานต่อเรื่อยๆ ในตอนนั้นก็สร้างความหดหู่กับคนดูเป็นอย่างมาก และสิ่งที่น่าหดหู่เป็นมากกว่านั้นก็คือแมตช์นั้นมีคุณแม่และน้องชายของแซกเข้ามาดูข้างสนามด้วยนับว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ดูแล้วน่าหดหู่มากๆ อีกเหตุการณ์หนึ่งของ WWE เลยก็ว่าได้ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดก็อย่างว่านะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เห็นมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด ทุกอย่างมันมีการกำหนด มีการเตรียมกันมาก่อนแล้ว แต่เหตุการณ์ที่ผมกล่าวไปนั้น ก็ทำให้เราได้รู้จัก Zach Gowen มากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องได้พบกับโรคร้าย และต้องเสียขาไปในวัยเด็ก แต่เพราะมวยปล้ำที่เข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขาสนใจและอยากจะเป็นนักมวยปล้ำเดินตามแบบไอดอลของเขา เขาไม่สนใจว่าเขาพิการ เขาไม่สนใจคำดูถูก เขาไม่สนใจว่าใครจะไปบูลลี่เขา เขาสนใจเพียงแต่ว่าเขาอยากจะเป็นนักมวยปล้ำให้ได้ และเขาก็ทำมันได้จริงๆ นี่คือตัวแทนของความพยายามอย่างแท้จริง เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะมีความบกพร่องทางร่างกาย หรือต้องพบเจออุปสรรคใดๆ แต่หากคุณมีเป้าหมาย คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะเป็นอะไร คุณทำไปเลย ทำตามฝันไปเลย ทำวันนี้ก็จะสำเร็จในวันนี้ และทำสำเร็จในวันนี้ทุกๆวัน แน่นอน ความฝันที่คุณอยากจะเป็นอะไร มันต้องเป็นอย่างที่เราฝันไว้แน่นอน ไม่มากก็น้อย เหมือนอย่างเขาคนนี้ นักมวยปล้ำขาเดียว Zach Gowen เรื่องราวมวยปล้ำตอนหน้าสถานีมวยปล้ำจะนำเรื่องอะไรมาให้ฟังกันอีก ก็ติดตามและกดแจ้งเตือนช่องของเราไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดที่จะฟังเรื่องราวแบบนี้อีก หากอยากจะสนับสนุนสถานีมวยปล้ำก็สามารถสนับสนุนได้โดยการคลิกที่ปุ่มสมัครที่อยู่ด้านล่างของคลิปของเราได้เลย สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ